เฮือนเจ้านาง แวะทานข้าวที่เฮือนเจ้านาง อะไรใหญ่
อะไรใหญ่ป่ะ เอาเอาเล็ก
ก็มีลาบลาบหมูคั่วทางเหนือไงชุดใหญ่
ชุดใหญ่เท่าไหร่
อ๋อ
มันจะได้สี่ร้อยเอง
หนูมีมีปลั๊กเสียบ
ก็ลองดู
ได้ไหม
เออเสียบบ้างได้ไหมเนี่ย เสียบได้ไหม
ได้
แบบปวดซื้อ แต่ปวดพอดี
อะไรดี
แล้วก็มีอะไรอีกป่ะ
มีอะไรแนะนำ
แกงส้มเมืองปะคังอ่ะมีอะไรนะคะ
แกงส้มเมืองปลาคังหรือว่าแกงแค
อืม
เป็นไงเราชิมดูดิ
เป็นไงบ้าง
อ่าป้าพงชิมดูดิชิมอะไรดี
กินอะไรดีป้าคงกินอะไรได้เนาะ ของเขาก็จะจัดกับของเราหน่อยนะนี่อะไรป้าต้อย
นี่อะไรอ่ะ ลาบอันนี้ ลาบคั่ว
นี่อะไรนะ
อันนี้มันคืออะไร
ไก่ไก่ทอดไงไก่
ไหนอ่ะ
อ๋อไก่บ้าน
บ้านอ๋อ
ทอดมะกวนนะ
อืม
นี่ไงป้าคงกินไก่บ้านทอดได้
อ่าลองชิมดิป้าพง
ไก่บ้าน ไปข้าวเหนียวเอาข้าวสวยมา เอาข้าวสวยให้ป้าพง
เป็นไงไปใต้อร่อยไหม ร้านเฮียนฮอน
เฮ้ยบ้านเป็นเจ้านาง
จ้าเฮียนเฮียนเจ้านาง
เงียนเจ้านาง
เจ้านางนี่นะลาบ
เงียนฮอน
ไปโฆษณาเยอะ
เอาเอากระดาษทิชชู่มาให้ป้า เงียนเจ้านางเจ้านาง
เฮียนเจ้านางนะจ๊ะ
ก็รสชาติอร่อยยังไม่
อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้หรอกแต่รู้ว่าหมด
อร่อยหรืออร่อย
เป็นไงไปใต้วิจารณ์หน่อย
อร่อยจ้ะ
ป้าพง
อร่อยค่ะ
ดีหมดเกลี้ยงทุกจาน ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดพักรถ โค้ง I love you มาถึงแล้ว มาถึงโค้ง I love you แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน พอโค้งนี้เป็นโค้งที่สวยงาม มีจุดให้ถ่ายรูปชมวิวเยอะแยะเลย สวยงามครับ ใครผ่านมาถนนลอยฟ้า จะเจอโค้ง I love you แล้วก็จะถึงถนนหมายเลขสามครับ ใครมาเที่ยวจังหวัดน่านก็อย่าลืมจุดพักรถถ่ายรูปกันที่โค้ง I love you อันนี้เราก็ถ่ายรูปกันที่ถนนหมายเลขสามตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโค้งพับผ้าแล้วครับ เราก็จอดถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน เขาเรียกว่าจุดชมวิวโค้งพับผ้าครับ ชมความสวยงามกันเลย สวยมากเลยครับจุดนี้ โค้งพับผ้า จะมาโค้ง I love you แล้วก็โค้งหมายเลขสาม แล้วก็มาถึงโค้งพับผ้าตรงนี้ละครับ จุดชมวิวที่สวยงามของจังหวัดน่านของจังหวัดน่านครับ ใครมาเที่ยวก็อย่าลืม จุดชมวิวโค้งพับผ้าครับ ตรงไหนผมก็กระโดดบิน บินบินบินไปเที่ยวครับ จุดชมวิว โค้งพับผ้า แล้วเราก็เดินทางมาถึง ขุนเขาธารา เรา มาพักกันที่ ขุนเขาธาราแคมปิ้งแอนด์รีสอร์ทที่ ก่อนเข้าหมู่บ้านสปัน อยู่ซ้ายมือครับ เรา เข้ามา สอบถามดู ว่าราคาเท่าไหร่ดูสภาพห้องเป็นยังไง เราตกลงที่ จะพักตรงนี้หลังจากเดินทาง มาจาก ขุนสถานขุนสถานลงจากขุนสถานเมื่อคืนเรานอนกันที่ขุนสถาน ลงจากขุนสถานมา จังหวัดน่านมากินข้าวเที่ยงกันที่ เรือนเจ้านาง นะครับ มาเรือนเจ้านางแล้วก็เดินทางมา อำเภอสันติสุข เข้า ถนน มาที่โค้งพับผ้า โค้งพับผ้า แล้วก็มา ถนนหมายเลขสามถนนหมายเลขสามแล้วก็มาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ โค้ง I love you ก่อนโค้ง I love you แล้วโค้งหมายเลขสามแล้วโค้งพับผ้าแล้วลงมาหมู่บ้านสปัน นี่ครับบ่อเกลือ บ่อเกลือแล้วก็มาถึงหมู่บ้านสปัน เรามาพักที่ขุนเขาธารา นะครับ ผมจอดนอนข้างๆห้องไม่ได้ขึ้นไป นอนในห้องให้ สองป้าเขา นอนกัน สองคน ห้องนี้นอนได้สี่คนครับ มีห้องด้านบนห้องด้านล่าง ครับ นอนได้สี่คนแต่ ผมก็นอนใน รถแคมปิ้งของผม สบายอากาศเย็น สบาย ตื่นเช้ามาก็มานั่งดริปกาแฟ ชงกาแฟ ชงกาแฟขนมปัง
ตื่นเช้ามา มีกาแฟสด
ดีนะป้าพงพูดก่อนไม่งั้นยนชงไอ้นี่เลย
ให้ดริป <laughs> ว้าว
มันก็ไหลลงเหรอ ทางน้ำ โอ้ยหอมดีนะ หอมนะเนี่ย
หอม หอมไหม
เขาก็กะให้เราสี่คนอยู่แล้วแหละเขาไม่ให้เยอะ
หอม
โอ้ย
หรอก
พี่ว่าไม่ได้นะ
ฮะ
เกิน
เหรอไม่ไม่เขากะว่าประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ย
ไม่เขาอาจจะไม่ได้กินแบบ กินทีเดียวหมดอะไรเงี้ยกินกินกินครั้งหนึ่งสี่คนหมดอะไรเงี้ยอาจจะกินบางคน
เออ เออ
ใช่บางคนก็กินหลายครั้ง
ใช่ แต่แต่ปริมาณเท่าไหร่พี่ไม่รู้เพราะว่า เห็นแต่เขาวิธีชงแต่ว่าวิธีตวงมันไม่ไม่ไม่เคยสังเกตนะมีคนที่ทำงานเขาก็กิน
อืม
หอมดีอะ
หอมหอมมาก
อืม อืมเอาไอ้ไอ้นี่
เอาน้ำผึ้งเราไม่ใส่ดิเขาไม่มีน้ำตาลให้เหรอปะ
น้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งเราสิ เอาน้ำผึ้งเราสิถ้างั้น
ไม่มี
มันไม่มี
อะไร
ข้าวขา ข้าวขาหมู
อันนี้ข้าวต้มไม่เยอะนะ ข้าวต้ม ข้าวต้ม
ขนมปัง
กาแฟ ขนมปัง เครื่องปิ้งขนมปัง
เอาที่ขนมปัง
<laughs>
ใส่ให้หน่อยนะ อ๋อ ไม่กินเปล่าๆ นะพี่กินเปล่าๆก็ก็ปิ้งเฉยๆนะเอาดูแดง
ดูวิว ขุนเขาธารา แคมปิ้ง รีสอร์ท
เอาไหมพี่เจขนมปังอีกไหม ไม่เอาป้าขนมปังไม่เอา
เอาเอา ขาหมูที่ที่ปะใต้ ข้าวขาหมูที่ ขุนเขาธารา
อร่อยอยู่ค่ะ
อ่ะยังไม่ได้ชิมเลยชิมก่อนนี่
อร่อยอีกอย่าเพิ่งอร่อย
อร่อยค่ะ
<laughs> อย่าเพิ่งอร่อยชิมก่อนวิจารณ์ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว
ไม่ใช่อร่อยอย่างเดียว
<laughs> เออให้วิจารณ์ เป็นไงเค็มๆมัน
เค็มๆมันมันมันเยอะ คากิคากิ
ๆอ๋อโอเค อันข้าวต้มเป็นไงมั่ง
เค็ม
มาแล้วข้าวต้มเค็ม ก่อนออกจากหุบเขาธารารีสอร์ทแอนด์แคมปิ้ง เราก็ ถ่าย ภาพให้ดู ภาพบรรยากาศ ว่ามีห้องเช่า อะไรบ้าง มีกระโจม มีกระโจม มี ร้านอาหารข้างบน แล้วก็ถ่ายรูปรถ บ้านลุงเนกสวยๆให้ชมกัน วันนี้ รถบ้านเรา วิ่งขึ้นเขาวิ่งขึ้นดอยสบายครับ เราถ่ายรูปสวยๆไว้ คลิปนี้ก็ ขอจบ คลิป ที่จุดเขาธารารีสอร์ทอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ